เออรายการมีเยอะจะเอาเล็กกลางใหญ่มีพร้อมหมดเออ
ครับ อ่า
ดมมวยไทยไว้นี่ใช้ดมมวยไทยเลยสดชื่น
โอ้โหสดชื่นสดชื่น
พี เค เป็นผู้จัดการและก็ผู้ให้การสนับสนุนฟิตซ้อมอยู่ที่
นะครับแจ้งมาในสายของเพชรดีบ็อกซิ่งเอาจับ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 เอาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแหมดีว่ะยก
ทีเด็ดเก้าเก้าสีผิวตัดกันชัดเจน
ดูครับภาคนี้อุ้ยมา อือหือ โอ้ยลอยหน้าลอยตาไม่ได้นะครับโอ้ ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาดมตราถ้วยทองเพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจมีสองกลิ่นกลิ่นละ
กันต่อนะครับผ่านยกแรกไปแบบสนุกตื่นเต้นเลยสายสายจากขอนแก่นครับบ้านเดียวกับพี่บะสมรักครับ
เอาลุ่นขวามาฮะนี่นะครับวันนี้นะครับมาขวาสวยของโฟไม่เข้านะฮุกขวามามันสาโดนแข้งขวาออก
โฟวินนี่เดินทะเลอร์ทาร่าไม่ได้ครับ
ไปนั่งแล้วนะครับจองโอ้ยแม่จะหมายก้านคอไปเหมือนกันครับแต่ว่า
ไล่มาอีกติดโฟวิวที่หมัดมาดินเนื้อทอง นายโอ้โห จัดแล้วเราใจต่อยมันอย่างนี้กระจับไม่ได้กระจับไม่ได้ไม่โดนไม่เป็นไรนะขาได้นะกรรมการต้องพิจารณาดูให้รอบคอบก่อนด้วยนะปลายยกแล้วนะครับปลายยก
รวมถึงน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยแล้วก็เจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยเดอะสเปซขอนแก่นลองสัมผัสได้นะครับบริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยกที่สามครับดินเนื้อทองก็ยังมาเตรียมกำปั้น
วันยี่สิบสองเอาขวาไปสวยโฟวิว เอา ล็อกไปตีได้ตีไป ตีมาตีอย่างนี้ไม่เท่าไรไม่เท่าไรพยายาม ถอยตัวมานิดนึงน้ำเงินเออนี่เพียน
ซ้ายโอ้ยขวาไปก่อนนี่ครับว่าไหนมัดลัด ดูครับมา โอ้กดแขนไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้นไอ้นี่เนื้อทองโฟวิน โอ้ยดูครับมาแทงหน้าขาตีโฟวินแกก็มามีตีโต้ตลอดโอ้ยจิ้มหน้าขาอีกแล้ว
โอ้โห
เอาติดอีกดินทองเอ้าแม่แต่ว่าโฟวิวแกอาศัยเหลี่ยมอาศัยเหลี่ยมนอกเอาไหนของฉันดินทองไม่สนแล้วเขย่าเขย่าเขย่าหัวก่อริญญาหรือเปล่าเขย่า
ที พี ไอ ครับหนึ่งเดียวในโลกใช้แล้วไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเป็นสารป้องกันและกำจัดศัตรูพืชปลวกเพี้ยแมลงเชื้อราปุ๋ยอินทรีย์ถ้ำค้างคาว ที พี ไอ เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินใช้ได้กับนาข้าวพืชไร่ทุกชนิดผลไม้ด้วยนะครับสั่งซื้อได้ทาง call center ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า หก แปด หนึ่ง
ไม่ยอมใครอ่ะเดินเหมือนเดิมดินเนื้อทอง
ไม่มีหมดไม่มีหมดลุยอย่างเดียวดินทองนะครับฟิวนี่แหมเอายังตีไม่ถนัดเอาล็อกว่าโอ้โหเข่าหลังเอาเสียบเข่าขวาอีกหมัดมา มันต้องอย่างนั้น ใครดีใครอยู่แล้วนะครับ
ฝ่ายน้ำเงินครับหมวดพงษ์หนึ่งเก้าหนึ่งกับคุณโอม เอ็ม บี เค โอ้โหดูครับป้าตีเข้าไปดินเนื้อทองเขย่าเขย่าตีมาโฟวินนี่ครับมาต้องโต้ด้วยต้องโต้ด้วยโฟวินนี่ครับเริ่มเริ่มแรงเริ่มแรงขึ้นมาเหมือนกันโฟวิน
ไม่มีใครยอมใครครับตีมาตีคืนอ่าดินเหนือทองบุกเหมือนเดิมเอาตีไปโฟวินกดแขนเอาแม่แกก็เขย่าเขย่า
ขวาไปขวาสองดอกตีไปเอามาแล้วโอ้ดินทองตามมาเสียบขวาเอาเอาเสียบขวาอีกดอกหนึ่งเสียบซ้ายโฟวิวโฟวิวสร้างยังหวะ มากันบีบติดบีบติดตลอดเลยครับดินทอง โอ้โหไม่มีช่องให้แต่เอาดินทองตีไป
ชักเครื่องติดแล้วครับโอ้โหแต่ว่าดูโฟวินหายัดมาก่อนดินเนื้อทองดินเนื้อทองโฟวินโอ้ย ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ รวมถึงคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับสามนาทีสุดท้ายครับเชื่อว่ายกนี้จะ
ดินทองบุกอีกเอาขวาไปก่อนเอาเสียบไป ไม่รู้ว่าหาเรื่องอย่างเดียวตีไปอีกดินทองโอ้เอาบุกอีก ดินทองเบ้าเสียบไปทางโฟวิวเอาตีมาดินทองเขย่าตีไปตีไปตีตีได้ตีไปเอาตีไม่
ขยันครับอ่ะเดินพยายามจะดักด้วยแข้งดักด้วยเข่าครับอ้าวหิ้วตีตีมามา ยังยังไม่ต่อเนื่องยังไม่
สัตว์ก็เสียนะคุณวิรัตในเรื่องคู่มวยเสียบดณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์เอามาเก้าหนึ่ง เหลือเวลานิดเดียวนะครับปลายยกสุดท้ายแล้วอ่ะ เดินอีกดูดิ นี่แหละศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้ดูก่อนเลยตีหลังตีหน้านี่เคลียร์เลยโอ้โหนี่กังหันต้องล้มไม่เดียวนะครับ อีกนิดเดียว ก็เห็นตามภาพนะครับแดงนะครับโฟวิลสิทธิ์เจริญทรัพย์เป็นฝ่ายชนะดินทองนะครับหมวดพงษ์หนึ่งเก้าหนึ่งไปนะครับคู่เอกวันนี้ นี่แหละมวยต่อยกันมันจริงๆเลยทีเดียว